กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Zone4 Extreme นะครับวันนี้อยู่กับผม FANJA นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็ค rate ตกปลากันนะครับเพื่อนๆก็ทั้งหมดเนี่ย26 อันนะครับเบ็ด2หัวนะแล้วก็ใช้ตัวในการตกเนี่ย3รหัสนะครับผม3ตัวนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะคุ้มไหมนะครับลงทุนหลักร้อยสู่กำไรหลักพันนะครับแน่นอนแหละที่เราจะมาหาวันนี้นะครับก็คือเหรียญแรก Cyber Chrome นะครับแล้วก็ลูกแก้วบวก15สีขาวนะหวังว่ามันจะออกบ้างนะครับ เหรียญแรก Cyber Chrome เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 4-5,000 ขึ้นไปนะคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะแต่คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตอนตกเสร็จเลยนะครับว่ามันจะคุ้มไหมในการตกครั้งนี้นะครับ rate มันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับไปเจอกันตอนที่ตกเสร็จเลยนะครับค่อนข้างนาน มากๆ มาครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการตกปลาเบ็ด2หัวลงทุนไป26อันนะครับก็เบ็ดตกอะไร23-24 บาทนะก็ประมาณ598 บาทนะครับก็ตีกลมๆไปก็600เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูช่องลูกแก้วกันก่อน โอ้โหมีแต่บวก10 15โอ้โหสัก4ก็ไม่ออกนะครับก็โอ้โหได้มา59กับ48ลูกเลยนะเป็น100นะครับแล้วก็ปลาหอยเต็มไปหมดเลย แก้วบวก9นะครับสุ่มแก้วบวก9 32อันนะครับ เยอะอยู่นะแล้วก็ สุ่มแก้วบวก7 435อันโคตรบึ้มนะครับแล้วก็ปลาทูน่า ไม่รู้ว่าไอ้พวกปลานี้มันยัง <laughs> พอไปแลกคุ้มกันอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ กลัวว่าไปแลกมาไปสุ่มเอากว่าจะได้เท้าอีกมันจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย เอ็มกำลังแพงด้วยเนี่ย แล้วก็สุ่มแก้วบวก8นะครับเบิ่มๆนะครับ200กว่า252อันนะแล้วก็ปลาวาฬฉลามเยอะนะครับได้เยอะอยู่พอสมควรนะ แต่หลักๆเราไม่ได้สนใจไงไอ้พวกปลาเราอยากได้ไอ้ เหรียญไซเบอร์นะครับแต่อย่างน้อยได้กล่องสุ่มไข่มา9อันนะก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นแรกัน หวังว่ามันจะออกนะแต่เห็นเขาบอกว่า กล่องสุ่มพวกเนี้ยที่ได้มาจากไข่ ได้มาจากการตกปลาหรือว่าการขุดเนี่ย โอกาสแบบน้อยมากนะที่จะแบบว่าได้กล่องแรนะครับจากที่เราไปลองมาก็เยอะอยู่นะ หมายถึงว่าที่ไม่ออกแรเลยอะเยอะอยู่นะ <laughs> อ่ะมี9กล่องมันต้องสักชิ้นเหรอวะเปิดให้หมดเลยนะครับ อย่างน้อยๆมันต้องได้บ้างแหละ ไข่ไรเดอร์ ขอไข่ดาบยกหน่อยดิ ไข่ไรเดอร์อีกสักหน่อยก็ได้โอ้โหไข่ชิโน สวยครับ อะไรเอ้ย ดาบยกมา2ครับ ไรเดอร์1อันนี้ก็ไปขายได้นะแต่ผมจะเปิดไงปั๊บเรียบร้อยจะเปิดก็แตก จะเปิดก็ <laughs> แตก แตก โอ้โห unique ขอ rare สักชิ้นดิ ไป ซอเบต rare มา เซ็ตละละ โอ้โห unique โอเค น่าจะเข้ากับชุดนี้อยู่นะ ไป จะได้เห็น rare ไหม โอ้โห unique ครับ นี่มันของแต่งตัวชัดๆ โป๊ะ โอ้โห ดาบยก ดาบยกมา ช่วยชีวิตพ่อหน่อยลูก เรียบร้อย กูแตก กูแตกของจริง rare ไม่ออกสักชิ้น โอ้โห มีแต่ unique และแต่งตัวอย่างเข้ากับ Cyber Chrome เนี่ยครับ แต่ว่ายังไม่จบครับ เดี๋ยวเราจะเอาลูกแก้วที่เราได้นะครับ เอาไปย่อยเป็นเหรียญสล็อตนะครับ แล้วก็ไปโยกตู้หาฉายาต่อได้นะครับ เพื่อนพวกนี้นะ เวลาผมตกได้ขุดได้ผมก็จะเอาไปแลกหมดเลยนะครับ แล้วก็สุ่มแก้วบวก7บวก8บวก9เนี่ยผมก็เปิดนะครับ ถ้าเกิดเป็นบวก9บวก8สีขาวเนี่ยผมก็จะเก็บไว้นะครับ เพื่อไปขึ้นบวก10ถามว่ามันราคามันยังแรงอยู่ไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เอาไว้ไปใส่ธงใส่เท่ได้อยู่นะครับ <laughs> ราคาเมามากนะลูกแก้ว10ขาวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดสุ่มแก้วทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเราจะได้เหรียญสล็อตทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมก็ลูกแก้วเยอะนะ อาจจะเปิดนานนิดนึงนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เราได้มา 5,000 กว่าแล้วนะ แต่ยังไม่หมดนะครับ โอ้โห โคตรเยอะ อุ้ยจะ 6,000 ว่ะ โอ้โห ขาดอีก 90 กว่า 94 ก็ 6,000 แล้วนะ โอ้โห อย่างเยอะนะครับ แค่นี้ก็หมุนสุ่มก็ได้ลุ้นนะ ถ้าเกิดฉายาออกเนี่ย ก็กำไรแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่ออกก็กำหมัด <laughs> มีอยู่2อย่างนะครับ สรุปคลิปนี้นะครับ งอมจุกๆนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ